อย่าปรุงแต่ง ทางความคิดให้เกิดเป็นความรู้สึกที่ชอบหรือไม่ชอบ โดยเฉพาะความรู้สึกที่ไม่ชอบ จะทำให้เราติดและไปต่อไม่ได้ เวลาที่เราปรุงแต่งให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไร นั่นเป็นการที่เรากำหนดด้วยตัวเราเองผ่านความคิดของเรา หากเราเข้าใจ ว่าคน และสรรพสิ่ง เขาเป็นสนามพลังงานที่เขาสร้างสนามพลังงานของเขาเอง แต่เราก็คือสนามพลังงานที่เราสร้างสนามพลังงานของเราเอง เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะถูกใจใครไปซะทั้งหมด แต่ขอให้เราเข้าใจว่าทุกคนต่างเกิดมา พยายามที่จะสร้างชีวิตตัวเองให้ดี ลำพังที่เขาและเราโฟกัสที่การสร้างชีวิตตัวเองให้ดี ก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว ยากลำบากมากพออยู่แล้ว อย่าทำให้กันและกันต้องทุกข์ใจมากไปกว่านี้เลย ด้วยการประชดประชัน ทำร้ายจิตใจกันด้วยคำพูด อารมณ์ หรือทำสิ่งไม่ดีต่อกัน กลั่นแกล้งกัน เราไม่ควรที่จะทำสิ่งเหล่านี้เลย เพราะดวงจิตของทุกคนคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด หากดวงจิตถูกทำลายลง นั่นคือชีวิตเขาก็จะถูกทำลายลง และหากเราเป็นต้นเหตุในการไปทำร้ายดวงจิตใคร เราก็จะต้องรับผล ที่เราก็จะต้องถูกทำร้ายดวงจิตด้วยพลังงานลบที่เราสร้างขึ้นเอง พลังงานลบที่เราสร้างผ่านวิธีคิดลบของเรา ผ่านคำพูดลบ ผ่านการกระทำเชิงลบ คือยาพิษที่จะมาทำลายชีวิตเราที่มีเราเป็นผู้สร้าง และเราก็ดื่มกลับเข้าไปทำลายตัวเอง ไม่ว่าจะสร้างพลังงานคุณภาพใด เราคือผู้รับผลของพลังงานที่เราสร้างทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในตอนที่เราสร้างชีวิต เราก็อยากได้กำลังใจ เราก็อยากที่จะสร้างชีวิตของเราให้ดี เราก็อยากที่จะพบกับความสบายใจ และมีความสุข คนทุกคนแสวงหาความสุขทางใจ คนทุกคนแสวงหาความสงบสุขในใจ ในการสร้างชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปสร้างให้คนอื่นเขารู้สึกทุกข์ใจ เพราะเราเช่นกัน แต่สิ่งที่เราจะทำให้กันได้คือกำลังใจ คือรอยยิ้ม คือเสียงหัวเราะ ลำพังที่ทุกคนต่างต้องผ่านเรื่องราวในชีวิตของตัวเองมา ก็มากพออยู่แล้ว หนักพออยู่แล้ว เหนื่อยพออยู่แล้ว เราอย่าไปเพิ่มความทุกข์ให้กับชีวิตของใคร ให้เรายิ้มให้กำลังใจกัน พูดดีต่อกัน ที่จะให้กันและกันต่างผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นปัญหาต่างๆในชีวิตของตัวเองไปได้เป็นอย่างดี ขอให้เราทุกคนหันมาพูดดีต่อกัน ส่งมอบรอยยิ้มให้กัน ส่งมอบเสียงหัวเราะให้กัน สร้างให้กันและกันมีความสุข ความสงบใจ สร้างสันติภาพในใจตน สร้างสันติภาพในความสัมพันธ์ แล้วมาสร้างสันติสุขให้กับสังคม ให้กับโลกของเรา ให้กับประเทศของเรากันนะคะ Vivian The Wisdom Queen